อ่ะยิ้มกันลูกยิ้ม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 หนึ่งสองสาม โอ้ย
ยิ้มโชว์ฟัน
ยิ้มยิ้มยิ้มได้ละยิ้มข้างไว้ เดี๋ยวเรายิ้มข้างไว้
ยิ้มยิ้ม
ยิ้มข้างไว้ยิ้มข้างไว้
เต้นนะดิ
เต้นเด้อ ไก่ฟาดลองเต้นไก่ฟาดลองเต้น กระเป๋าใส่เงิน
กระเป๋าหมานกระเป๋าหมาน
เฮ้ยมีแล้วมีแล้วคุณ
ตาเป็นหน่อยถอยหลังบ่เนี่ย สมมติจะต่ำแล้ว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 
เดี๋ยวดีส้นขี้เตะนี่ยังไง
พุ่งใหญ่
น้องก้าวน้องก้าวเอากระเป๋ามารับตังค์สิลูก
เอาสวัสดีค่ะด้วยลูกสวัสดีค่ะด้วย
สวัสดีค่ะด้วยกระเป๋ามารับ
รับตังค์เลยรับตังค์
ตาไม่มีลูก
เล็กน้อยแล้วกินเล็กน้อยแล้วกินน้อยเข้าไปได้หันจะไปไกลได้
ไปพอดเลยนะ
แม่
พอแล้วพอแล้วโอ้กล้องเต็มเลย
โอ้ย
สวัสดีด้วยลูกสวัสดีสวยๆลูก
สวัสดีแล้ว
กระเป๋ามีเท่าไหร่ 3 โมง 4 โมง ครับ3 โมง 4 โมงเขาจะรับ
หันหน้ามายิ้มหวานๆเลย
น้องดีมได้ยัง
สีอ้อยง่อยหาวันบอลบอล สมขบวนเนี่ยเว้ย เอาได้มือนี่เต็มที่แล้ว
น้องดีม น้องดีม
สองก้อนนี่ว่าได้ก้อนก้อนตาจากก้อนเงิน
ก็ได้เข้าอีก
ขนาด
ก็มันกลางทาง ครับ เจ้าพี่หลังเนี่ย เดี๋ยว
เขาขายของก็
คนแรกเลย ไฟเอาไว้แม่ไฟไหนบ่มองไฟนะแม่
โฟกัสที่น้องเก้าคนเดียวนะครับ
เหนื่อยหรือยังลูก ยังไม่เหนื่อยนะครับ กระเป๋าคู่กาย พอเต่าแล้ว
นี่แหละเขาเรียกค่าคอเต่างอกแงกงอกแงกเอ้า ค่าที่ชึ่งกันเนี่ย คักคักคัก
เจ้าได้มาสูงแค่หน่อย น้องก้าวน้องก้าวรับวันเกิดกับลูกขอบคุณขอบคุณตาด้วย
ตาไม่ตีให้รางวัล
อันนี้ด้วยสองคนด้วย สวยแล้วสวยแล้ว ใส่คู่กับน้องด้วย พี่ก้าวใส่คู่กับน้องด้วย
จักอย่างนางมันจักอย่างลูก
พี่จะมันพุ่งเห็นหมด
ก้าวหันมาทางนี้หน่อยลูก
โอ้ท่านการก็สีดำมันจะมา
เอ้า
ก็วันจันทร์ข้าม รอบมันมี จะหอดวันผ่านนะจากวันไป ไปคนละทาง วันที่หนึ่ง
ว่า
โอ้โหเดี๋ยวว่าท่าเอววะ เอาไหม ตึงตึงตึง
เอาไหมเอาไหมเอาไหม เอาไหมเอาอีกเอาอีกเอาอีก
ตึงเอวทุกข้อเต่า โอ้อารมณ์ดี อย่าลืมนะสัญญากันก็คือเอาให้สุดนะวันนี้เอาให้สุดนะห้ามหาวนอนนะ ไม่ได้นะต้องทำใจหล่อๆแล้วลูกนะ
ทำอะไรกัน
งงเลยงงเลย ถึงรอบแล้วงงเลย
มองหน้าน้องก่าวเลยกันเนี่ย
ชุดรอเอาอีกเอาอีกเอาอีกไอ้ยิ้มลูกยิ้ม
เออแต่น้องทำไม น้องหูจักความจังอ่ะลุงล่ะน้องทำไมน้องหูจักความจังล่ะ โอ้ไปใส่แล้วยิ้มอย่างเดียวเนาะ เยี่ยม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 โอ้ไปใส่เลยเนาะเออ โอ้ไปใส่เลย เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว เล็งเป็นเล็ง โอ้เล็งเป็นเล็ง หนึ่งสองยิ้มแขวห่าง นี่ ยิ้มแขวห่าง ขอบคุณยายลูก ขอบคุณยายด้วย คุณยายลูก พี่ดูนะ ไหนวะ
ยิ้มหวานๆด้วยค่ะ ยิ้มหวานๆ
นิ่งบ่ เดี๋ยวภาพนิ่งก็ส่งให้ซะ เดี๋ยวมันเนี่ย
เห็นแหละ เห็นบ่ ไว